สวัสดีครับพบกับนายเหมรชวนหิวนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดหลังจาก ห่างหายไปนานนะครับผมวันนี้เราก็เริ่มจัดเมนูวันหยุดกันอีกแล้วนะครับผมมาดูวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะทำพะแนงนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อสันคอกับเนื้อ สันนอกนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น พริกแกงพะแนงซื้อมานะครับ ก็จะมีการปรุงรสด้วยความหวานครับมีความเค็ม กับน้ำปลานะครับ ผักที่ใช้โรย ก็มี มะเขือ แล้วก็ใบมะกรูดพริกแดงนะครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการรวน เนื้อหมูนะครับรวนให้พอสุกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ใส่หมูลงไปรวนก่อนเลยนะครับ ก็พอประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเคี่ยวน้ำมันเคี่ยว กะทินะครับให้ แตกมันก่อนนะครับ ไม่รู้จะแตกให้หรือเปล่าครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผัดกะทิไป รวนกะทิไปพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ มาใส่ เครื่องแกงลงไปนะครับ ใส่กะทิลงไปให้หมดเลยครับ พื้นฐานเค็มด้วยเกลือนิดหนึ่งก่อนครับ น้ำตาลลูกหนึ่งก่อนครับ รสดีนะครับผงปรุงรส ประมาณนี้ รอน้ำตาลละลายก่อนครับเดี๋ยวเราก็ ชิมดู ชิมก่อนนะครับ หวานยังไม่ได้นะครับอีกนิดนึง ไปก็ ใส่ความเค็มครับน้ำปลานะครับ ประมาณนี้ ก็ ปรุงไป พอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่หมูเลยนะครับ ก็สักพักหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวเราก็มาชิมแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูรสชาติก่อนเราเติมไปทางไหนดี เราก็ต้อง ชอบไปทางหวานนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไว้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ชิมอีกรอบนะครับ น้ำตาลละลายแล้ว ได้เลยครับ รอบนี้เป็นไงล่ะครับพะแนง นี่ จัดไปใส่ ไปเลย นี่ มะเขือพวงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แจ่ม เรียบร้อย